โอ้ยสองจานสุดท้ายพอดีเลย
ฮะ สิบสามตี โอ้ หมดแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดให้อีนางนั่นก่อน จ้าเออพอดีเลยนะ
เออ พอดีอะไร
พอดีกับแบบว่าอันนี้อันนี้หนึ่ง สองไง
อืมข้าวเหลือสองเออ
เพราะผู้หนึ่งเอาครับเออข้าวเหลือสองพอดี
เขาเลยเอาก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งเออ
อ่า
เขาน่าจะเอาข้าวเนาะ
บ่เอาดอก มันเบิดแล้ว อีเบลบ่ได้เข้าบ้านจักเทียเลยล่ะบัดตี จ้า หลอนติดโลยคุยเนาะบิบิอีเบลนะอีเบลมันติดโลยคุยเนาะ เพื่อนอีเบล
อืม
อัน รวมรวมเป็นบ่ของของเขากับของเธอก็รวมเป็นบ่ หรือหรือ เฮ็ดอันเดียวกันแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดทีเดียว
พร้อมกันเลย
มันจะบ่ได้เสียเวลาหลาย รวมไปเลยแตะ
เผ็ดๆอันเพิ่มพริกปิดให้ก็ได้ค่ะ
เธอเผ็ดบ่ เออบ่เผ็ดบ่ต้องใส่บักพริกเนาะ หามานะตะเนี่ยฮะมาห้ามาหาตะเนี่ยฮะ ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ผัดกะเพราชนะเลิศ
ชนะเลิศคือ
มันได้ผัดตลอดไงเพราะว่าไม่มีข้าวผัดเลยวันนี้มีแต่กะเพรานะจ๊ะ
เออวันนี้ข้าวผัดไม่ออกมีแต่กะเพราเนาะ
อ่า มีแต่กะเพราอย่างเดียวเลยวันนี้ก็มืดป่ะมืดแล้วก็คือเลวนะกิ่ง
ขี้เกียจท่า ก็จะไม่ดัดจริตอีกแหละ
แต่จริตดัดกระสร้างหัวกูโถ
<laughs>
ดัดสุคนนะจ้า
นะ
จ้า อีหลายยายเขียวเบิดมือเลยแม่ลูก แม่ของโอเมคอน
อืม
กะเพรากูเบิดพอดี ตามมันเมื่อคืน แฮมแฮมจ้าเอาลืมผงชูรสดิมั้งฮะ
แล้วทำไมไม่ใส่น้ำมันหอยไปพร้อมกันเลยเมื่อกี้
มันเหนียวไม่เก่งทางใส่มันจะจับก่อนเนี่ยนี่
ต้องใส่ที่หลัง อ่ะแล้วใส่ตอนนี้มันไม่จับเหรอ
ไม่จับเราใส่แล้วก็ปรุงเลย เอาถ้าใส่แต่แต่ตอนน้ำมันมันน้ำมันใหม่ได้เก่งมันใหม่น้ำขอบ
อ๋อเหรอ
น้ำมันหอยทีหลังนะจ๊ะไปขวดน้ำมันหอยใส่กันเลยมันใหม่
คิดว่าเราใส่พร้อมกับคนทีเดียวก็จบไหม
เอ้ยเขาใส่ค้นพร้อมเดี๋ยวคือบ่ค้นอย่างแต่ตอนเนี้ยหมูดิบค้นใส่กันโลดสนะ
เออนั่นแหละ
เออปัจจุบันว่าถือวิธีอีกละก็แห้งยากผู้เบิ้งนั่นน่ะไม่ถูกวิธีไม่ถูกอันอีหยังขั้นตอนอีกละ
ไม่ถูกสูตร ต้องใส่ทีหลังนะคะ สูตรคุณแม่ อ๋อ ถ้าใส่ทีหลังมันจะไม่เหนียว อืม คุณแม่บอก
มันใหม่นะเม
อืม
ถ้าไฟแก่ๆแล้วมันสิใหม่เลย <laughs> อันนี้
อ่ะ ทุกคนลองดูนะครับว่าเป็นยังไง
แต่ปนี้มันก็ใหม่ดำปื้อๆแล้ว
อืม
เว้ยสิได้เอาผักพริกอันโซเลให้อีก เพราะว่า เพิ่นมักเผ็ดเนาะมันหมดแล้วเนี่ยมันเข่าไหม้จริงข้าวใหม่อ่ะเห็นบอกมันใหม่อีหลีดีใหม่ดำปื้อเลย
เอ๊ะไม่ต้องร้อิง
ไม่เง น
เออ
ไม่เงินนี่อันนี้อันนี้ให้เขากลับบ้านก่อนกระสังมื้อนี้มื้อนี้แต่ละกล่องน่ะมันงับได้แต่กิ่ง
เออ
กล่องนี้งับไม่ได้ก็ว่าเฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้เนี่ยงับได้เบิดทุกกล่องเลย
อืม เออ
<laughs> อ่ะอ่ะได้แล้วอันนี้ให้เขากลับบ้านก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเอามาพริกใส่อีกก่อนเขาชอบบักพริกน่ะเขามักเขามักเผ็ดเผ็ดซะสั่น
อืม กะเพราหายไปไหนหมด
มันเบิดเท่านี้ กะเพรามันก็เบิดเท่านี้พร้อม
มันไม่มีใบกะเพรา
หมดทุกอย่างเกมมันเบิดพอดีกันนะเก
มันไม่มีใบกะเพราเลย
เนี่ยถุงมันน่ะเสียใส่หอดถุงบักคะดีถุงกะเพราเนี่ยมันเบิดแล้วจ้า
เออไม่มีใบกะเพราเลยอะ
ใบกะเพราก็หมดข้าวก็หมดมันก็พอดีอ่ะ
เออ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 แต่มันก็มีกลิ่นอยู่นะเออเนาะต้องมีกลิ่นกะเพราอะไรอย่างงี้เนาะ
มันก็มีกินหันล่ะก็ใส่เบิดพอดีเนาะ
เออเออเออ
เวลามันไปถือความร้อนมันก็ยุบเนาะ
อ๋อมันยุบลง
เออ
ไม่หรอกก็คือมันหมดจริงๆหมดพอดีเออ
ขายดีมันหมดเด้อถ้าขายบ่ดีสิบปีก็บ่มันกับว่าอันนั่นเด้อ
เออใช่ถูกครับ
อุ๊ยไม่ได้หลายเท่านี้ ขายบ่ดีสิบปียังคือเก่าเด้อสิบอกให้
เออ
ขายดีบ่พอมือเด้อจ้าอีหยังก็ได้เห็นบ่เฮาเนี่ยเห็นบ่เห็นไหมแน่
เออไม่ค่อยมีสีเขียวอะไรก็เลยไม่อันนี้มันหมดพอดี ผัดกะเพราที่ไม่ใส่กะเพรา
มันเบิดมันก็ใส่อยู่ได้ละหอมห่วยๆอยู่
ต่อไปแม่
ตำระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่ กับก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวเอายุติ เฮาก๋วยเตี๋ยวก้อนแม่นบ่ อ่ามา